โอ้โห ลั่นดีนะวะ คันนี้หรือเปล่าที่ไปเรงเจอ สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel นะครับ วันนี้พี่ๆเขาชวนไปขี่รถเล่นครับ
Nope.
ว่าจะไปที่ เกาะยาวครับ ไปชมพระอาทิตย์ตกไม่รู้พระอาทิตย์มันตกหรือยังตอนนี้ ไปหาที่ถ่ายรูปกันครับ มาเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่ๆแกอยู่สุไหงโกลก มีแต่คันโหดๆเลย โอ้โห
Nope.
ยังดูครับ ทีมโกโลกนี่โหดกันจริงๆครับ ซิ่งมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โหหล่อมากเลยดูคาติ นี่แก๊งของเราครับ
Nope.
แต่งตัวนี่หล่อกันทุกคนครับ
Okay. Yeah.
ลำนี้ครับ หล่อจริง คันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับแกเพิ่งไปถอยมา ช่างมิงครับ CBR 650R สีเทาแลมโบ สวยมากเลยครับสีนี้ หล่อมากสีนี้ เท่มากครับ <laughs> สวยจริง หล่อนะสีนี้ โอ้โห ฉลามมาครับ หล่อมากเลยครับ ฉลามลำนี้ โคตรเท่เลย รถในฝันเลยครับ สวยจริง เดี๋ยวไปรีวิวให้ชมครับตอนจอด ตากใบแล้วครับ หล่อจังเลยลำนี้ ทำไมหล่อจังเลย เขาไปไหนกัน จอดรอทีมงานก่อน ไปไหนเนี่ย
บอกว่าจะมาทัน
เออ ใช่ ไปไหนเนี่ย
แม่ของเราเราไปพักกันนะ ว่าจะแยกย้ายจากเขา มันมั่วไง
ไม่ เออ ออกแกไปตามพวกนู้นหรือเปล่าเมื่อกี้ อันนู้นน้ำแบงไม่ใช่เกาะยาวที
น้ำแดง
อ่า
อันนี้เกาะยาว
ใช่นี่เกาะยาว
ตู้บอกว่าจะขึ้นสะพานเนี่ย
อ่า <laughs> แจ่มมากเลยสีนี้ หล่อครับสีนี้ อ๋อนู้นมาแล้วมาแล้วไปไหนกัน
หัวเลยหัวไปทางนี้ไปทางนั้นเลย
เออ นี่เกาะยาวอยู่นี่นู่นน้ำแบง เกาะยาวอยู่นี่ ทำไมหล่อจังเลย46ลำนี้ ล้อเขียวแจ่มเลย เข้ากับชุด ไม่
ปิดร้าน3 วันเฮ้ยกูเบื่อจะทำอะไรวะ
เออ ดูเด่นขึ้นเลยเออ เริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:05 น.ฟ้าก็เริ่ม มืดมัวมัวมาแล้ว ตากใบครับตรงนี้ พระอาทิตย์น่าจะตกเรียบร้อย <laughs> เขาเปิดหรือเปล่า อ๋อ เปิดอยู่ครับ นี่ สะพานยาวครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นทะเลครับ สะพานคอย100 ปี แคบมากเลยสะพาน <laughs> ระวังชนกะ มันคือแคบแท้เนาะ เดี๋ยวผมเป็นนายกผมจะทำสะพานให้กว้างกว่านี้ <laughs> คนเขาเริ่มกลับกันแล้วครับแต่เราเพิ่งมา <laughs> ขอบคุณครับ มาถึงฟ้ามืดพอดีครับ เกาะยาวครับตรงนี้ ถ้ามาตอนกลางวันน่าจะสวยครับตรงนี้ มืดพอดีครับมาถึง <laughs> วันหลังคงต้องมาเร็วๆกว่านี้ครับอันนี้มาเย็นละทริปนี้ก็มืดก่อนนะครับไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆเลย ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ